สวัสดีค่ะ ครูขวัญใจจาก YogaandMe ค่ะ หลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะ ช่วงที่เริ่มมีประจำเดือนนะคะ ใกล้มีประจำเดือน หรือระหว่างที่มีประจำเดือนเนี่ย จะเริ่มมีอาการปวดท้อง ปวดหลัง แล้วก็ไม่ค่อยสบายขานะคะ วันนี้ครูขวัญใจค่ะ จะมีท่านะคะ โยคะที่จะมาชวนคุณผู้หญิงมาฝึก แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการปวดหลังปวดขาแล้วก็ปวดท้องกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจะฝึกท่าไหนง่ายๆนะคะ มีแค่ 3 ท่าเองเท่านั้นค่ะ ตามมาค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกท่าโยคะนะคะสำหรับผู้หญิงช่วงวัยที่เรากำลังมีประจำเดือนช่วงวันนั้นของเดือนนะคะ หรือแม้กระทั่งก่อนที่จะมีประจำเดือนนะคะ เราจะรู้สึกไม่ค่อยสบายร่างกายนะ ร่างกายเราจะรู้สึกหนักๆหน่วงๆนะคะ แล้วก็เริ่มปวดหลังนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ เริ่มจากท่าแรกนะ โอเคค่ะ เหยียดขาสองข้างขยับตรงมาด้านหน้าอย่างนี้นะคะ ถ้าอยู่ที่บ้านเราก็นั่งบนพื้น บนแมท ถ้ามีแมทโยคะก็นั่งอยู่บนแมทโยคะได้เลยนะ ท่าแรกเรียกว่า butterfly pose ค่ะ งอเข่าเข้ามาซ้ายขวาค่ะ แยกเข่าซ้ายขวาออกด้านข้างนะคะ เราเอามือวางด้านหลังยืดตัวขึ้นค่ะ เข่าขวาซ้ายกางออกไปทางด้านข้างแบบนี้นะคะ โอเค คุณผู้หญิงที่เริ่มนะคะ ปวดท้องประจำเดือนแน่นอนเลยว่าขาหนีบจะรู้สึกตึงๆนะ โอเค งั้นเราตามไปฝึกพร้อมๆกันกับครูขวัญใจท่าต่อไปนะคะ เราลองก้มตัวลงมาข้างหน้าค่ะ พับตัวลง ปลายนิ้วมือขยับเดินมาข้างหน้า จะเริ่มตึงขาหนีบด้านในจนถึงใต้ต้นขาทางด้านหลังนะคะ ค้างอยู่ในท่าประมาณนะคะ 2-3 ลมหายใจก็ได้ค่ะ ถ้าก้มไม่ได้ก็ยืดตัวตรงขึ้นมาแบบนี้ เข่าสองข้างแยกออกไปด้านข้างค่ะ หายใจลึกยาว ขออีกหนึ่งลมหายใจค่ะ ถ้าวางศอกได้วางลงไป ยืดตัวหลังตรง โอเค หายใจเข้าค่ะ ยกลำตัวขึ้นมาช้าๆ โอเค นะต่อไปเหยียดขาสองข้างกลับมาตรงด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราเหยียดขาค่ะ ทางด้านขวากางออกทางด้านข้างนะคะ งอหัวเข่าซ้ายเรากลับเข้ามา โอเค ท่านี้นะ นั่งอยู่ที่พื้น พยายามกดต้นขาที่เหยียดตรงออกไป กดให้แน่นเลย และยืดตัวหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ก้มตัวลงไปด้านหน้า หายใจเข้ายืดอกลำตัว หายใจออกพับตัวลงอีกด้านหน้าค่ะ สัก 2-3 รอบลมหายใจค่ะ ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเราเรียก 1 รอบนะคะ แล้วถ้าก้มตัวได้ลึกขึ้นวางข้อศอกลงไปเลย โอเค หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้น พยายามเกร็งขานะ อย่าลืมนะคะ ขาที่เหยียดเกร็งเอาไว้ งอเข่าขวากลับเข้ามาค่ะ ทำสลับข้างนะ เหยียดขาค่ะ ทางด้านซ้ายออกไปด้านข้าง พับเข่าขวาเข้ามาค่ะ นั่งหลังตรงยืดอกขึ้น หายใจเข้า หายใจออกค่ะ พับตัวลง พับจากสะโพก ยืดอก ยืดลำตัวมาข้างหน้า กระดกข้อเท้า เกร็งต้นขาทางด้านซ้ายค่ะ 2-3 รอบลมหายใจเหมือนเดิม ก้มตัวไม่ลึกก็อยู่แบบครูขวัญใจได้นะคะ ปลายนิ้วมือเขย่งยืดอกขึ้นค่ะ แล้วก็กดต้นขาด้านซ้ายลงค่ะ ใครที่ก้มตัวได้ลึกหรือเคยฝึกโยคะมาเป็นประจำนะคะ ก็วางข้อศอกลงไปได้ ยืดหลังให้ตรงค่ะ พยายามออกแรงเกร็งขา เหยียดขาทางด้านซ้ายให้ตรงไว้ กระดกข้อเท้า และเปลี่ยนค่ะยืดตัวกลับขึ้นนะคะ ถอยมือกลับเข้ามาค่ะ งอเข่ากลับเข้ามา ตรงกลางนั่งขัดสมาธิปกติได้เลยนะ นั่งตัวตรงหลังตรง ท่าต่อไปค่ะ เราจะแยกขาทั้งสองข้างกางออกไปทางด้านข้างค่ะ กดต้นขาลงลองเอามือดึงเนื้อก้นเรา ดึงเนื้อก้นเราขึ้นนะคะ แยกขากดต้นขาสองข้างเหยียดออกไปด้านข้างค่ะ ปลายนิ้วมือวางข้างหน้า สมมุติว่าเราปวดนะคะ เราปวดขามาก เราตึงขามาก ก้มไม่ลง หยิบบล็อก มาลอง หรือใครไม่มีบล็อกที่บ้านนะคะ สาวๆที่ไม่มีบล็อกหรือ อยู่ที่บ้านเรามีผ้าห่ม เรามีหมอนนะคะ ใช้หมอนใช้ผ้าเอามารองไว้ข้างหน้าได้นะคะ นี่นะครูทำให้ดูนะคะ พับผ้าขนหนูนะหรือผ้าห่มนะวางไว้ข้างหน้านะคะ และ ก้มตัวลง ถ้ามีบล็อกก็ค่อยเอาบล็อกรอง พื้นให้แข็งๆนิดนึง ก้มตัวไปข้างหน้า พับตัวลง อาจจะหันหน้ามองไปทางด้านขวา หรือหันหน้ามองไปทางด้านซ้ายได้หมดเลย เกร็งต้นขาเอาไว้ค่ะ ให้น้ำหนัก ของขาของเราเหมือนมีถุงทรายหนักๆกดบนต้นขาเอาไว้นะคะ แล้วก็พับตัวลงค่ะ ก้มตัวมาด้านหน้า อยู่ในท่านี้สัก 3-5 ลมหายใจได้เลยนะ รู้สึกสบายมากเลย ตอนนี้ครูก็รู้สึกสบายขาเรานะคะ เวลาออกจากท่าค่อยๆโยกตัวกลับขึ้นมา โอเค เอาของออก เอาผ้าออกนะคะ งอเข่าเข้ามานั่งขัดสมาธิเหมือนเดิม แค่นี้ โอเค ง่ายมากเลยค่ะ กล้ามเนื้อขาเราจะได้ยืด กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเราจะสบายเพิ่มมากขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งท่าสุดท้ายฝากให้ทำนะคะ เป็นท่านอนนะ ทำโยคะเราจริงๆเราทำท่านอนได้นะคะ ฝึกโยคะแล้วก็นอนไปได้ด้วยนะ ไม่ยากเลย เริ่มจากวางนะคะ ถ้ามีหมอนหรือ ใช้บล็อกก็ได้นะคะลองต่อเรียงกันแบบนี้ผ้าขนหนูเหมือนเดิมผ้าห่มหนาๆนะคะวางลงไปนะคะลองไว้ อันนี้เป็นหมอนของเรานะคะวาง ไขว้กัน ครูจะ เอนหลังลงค่ะเริ่มจากนั่งคุกเข่าแบบนี้นะคะ ผ้าขนหนูจะอยู่ช่วงตรง ขอบเอวของเรานะคะเอวช่วงเอวส่วนล่างนะไม่ใช่เอวบนนะคะเอวล่างนะตรงกระเบนเหน็บนะคะ แล้วก็เอา หมอนเนี่ยหรือเอาผ้าไปรองเราเอนลำตัวลงช้าๆลงไป นี่ศีรษะก็จะอยู่บนหมอนหนึ่ง ที่เรา ลองเอาไว้นะคะแล้วก็ลองจัดอีกนิดนึงดึงเนื้อก้นเราขึ้นเหนี่ยวเนื้อก้นขึ้นไปนะคะให้ หลังล่างไม่แอนนะยืดหลังแล้วเราก็แยกเข่าซ้ายขวากลางออกด้านข้างค่ะเป็นท่า butterfly นอนหงายแค่นี้เองนะจะเล่นโทรศัพท์ก็ได้จะอ่านหนังสือระหว่างที่ทำท่านี้ก็ได้นะคะแล้วก็ยืดเปิดไหล่กว้างๆหงายฝ่ามือออกซ้ายขวา แต่จริงๆแล้วเวลาเราปวดท้องเราอยากพักนะควรจะนอนนิ่งๆพักอยู่ในท่านี้สักประมาณ 2-3 นาทีเลยก็ได้นะคะจริงๆแล้วไม่ต้องเล่นโทรศัพท์เลยไม่ต้องทำอะไรนอนพักแผ่ออกไปนะคะเพราะว่ากล้ามเนื้อขาและกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานกับท้องเราจะได้สบายได้ยืดออกไปด้วย เราก็แค่เปิดฝ่ามือหงายขึ้นนะแล้วก็ หายใจลึกๆเข้าให้เต็มที่ หายใจออก ให้ช้าที่สุดจะหลับลงไปก็ได้นะคะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออก ให้ช้า โอเคเพราะว่าเวลาเราปวดท้องนะคะมดลูกบีบตัวเนี่ยช่วงอุ้งเชิงกรานหรือหน้าท้องเนี่ยมันจะหดเกร็งเราจะรู้สึกเมื่อยและหน่วงแถวแถวขาหนีบการที่เราได้ขยับขาเปิดออกแบบนี้นะคะจะทำให้คุณผู้หญิงที่ช่วงมีประจำเดือนเนี่ย จะสบายแล้วก็ได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อตรงบริเวณกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานด้วยนะคะจะหลับไปเลยนะก็ได้ค่ะเป็นการพัก หายใจเข้าลึกยาว โอเคถ้ารู้สึกว่าเริ่มเมื่อยละเริ่มไม่ไหวละอยากจะออกจากท่านะคะใช้มือจับใต้เข่าเข้ามาเข่าชิดกันค่ะ โอเคแล้วก็พลิกลำตัวไปทางด้านขวาหรือซ้ายก็ได้แล้วยกลำตัวกลับขึ้นมาเป็นไงคะแค่นี้เองนะ4ท่าที่คุณครู แนะนำให้ฝึกกันนะคะไม่ยากเลยนะลองกลับไปฝึกกันที่บ้านนะคะทำท่าจากท่านั่งแล้วเราก็ไปทำท่านอนกันง่ายๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ